สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อป Rado centralworld นะครับ นี่คือเป็นดอกกุหลาบ ในวันวาเลนไทน์นะครับ วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ก็ที่เป็นกระเช้านี้ก็คือจะแจกให้หนึ่ง ช่อนะครับ สำหรับท่านลูกค้าท่านไหนที่ซื้อ Rado นะครับในวันนี้ ส่วนดอกกุหลาบที่ในนั้นนะฮะลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแวะชมดูนาฬิกา Rado เราก็จะแจกให้ หนึ่งดอกเช่นกันครับ แต่ว่าก็จะพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาซื้อ Rado วันนี้นะครับ ก็จะแจกช่อกุหลาบให้ หนึ่งช่อกันเลยทีเดียวครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ ช่อกุหลาบ วันนี้นะครับไปมอบให้กับคนที่เรารักนะครับ ก็แวะมาช็อปนาฬิกาได้ที่ช็อป Rado centralworld ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ นะครับ แวะเข้ามาได้เลยนะครับครับ สวัสดีครับ